เต้ปิติศักดิ์เคลียร์ปัญหาชีวิตคู่อยากกลับไปเป็นโสด เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับเต้ปิติศักดิ์ล่าสุดเจ้าตัวได้ควงภรรยาสาวสวยน้ำหวานสรารัตน์ออกมาเปิดใจถึงชีวิตคู่หวิดเตียงหักเมื่อฝ่ายชายออกมาโพสต์ข้อความอยากกลับไปเป็นโสดว่า เห็นมีข่าวใหญ่โตเลยพี่เต้บอกว่าถ้ากลับมาเป็นโสดอีกครั้งจะเป็นยังไงเต้มันเป็นความน้อยใจมันเป็นช่วงเวลาที่น้ำหวานเขากลับไปทำงานเพราะว่าตั้งแต่มีลูกเราก็วางแผนครอบครัวมีลูกเลยเรารู้สึกว่าได้เวลาแล้วให้เขาดูแลลูกอย่างเดียวเขามาขอผมกลับไปทำงานเขายังอยากไปหาประสบการณ์ในการทำงานต่างๆนานาเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วแต่สุดท้ายไม่ได้ทำงานอย่างเดียวมีคนติดต่อมาเหมือนกรรมตามสนองยังไงก็ไม่รู้น้ำหวานส่วนใหญ่จะมีคนกระซิบว่าเห็นผู้ชายคนนั้นมาคุยกับแฟนนะเต้โทรไปไม่รับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆโทรไปไม่รับเลยนะมันทำงานไปสักระยะเหมือนเขาจะยุ่งๆแต่ตอนนั้นคิดไม่ออกหรอกว่ายุ่งหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่ค่อยปิดมือถือหรือใส่รหัสดูกันได้ แล้วเราก็แบบนี่ใครชัดเลยชัดเลยไม่ใช่แล้ว ทำไมคุณน้ำหวานถึงไม่รับโทรศัพท์พี่เต้น้ำหวานรับไม่ได้คือมันยุ่งประชุมด้วยความที่เราเพิ่งกลับเข้ามาทำงานบางทีการสื่อสารกันมันน้อย พอมีปัญหาตรงนี้เข้ามาการสื่อสารก็เริ่มเยอะขึ้นเรารู้แล้วว่าถ้าเขามองไม่เห็นสิ่งที่เขาจะมโนเพิ่มขึ้นไปมันเยอะมากเราก็แคปให้เขาดูถ้าโทรมาแล้วไม่ได้รับก็แปลว่าประชุมอยู่เต้หลังจากที่ได้เคลียร์กันแล้วได้ทำความเข้าใจกันคือเราขาดการสื่อสารสำคัญมากสำหรับทุกครอบครัว